พามาชมก้านดอกฮกหลงใกล้ๆเลยนะคะ นี่อันนี้ก้านดอกเขาออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่เราก็จะหมุนเหมือนเขาก็จะเหี่ยวแล้วนะคะ นี่แล้วเขาก็จะเหี่ยวแล้วเขาก็ ก็จะแห้งไปนะคะ อันนี้จะเป็นก้านดอกฮกหลงแบบใกล้ๆเลยนะคะ นี่ เราก็บำรุงด้วยกาก กาแฟกากชาได้เลยนะคะ นี่ช่วงนี้ หน้าฝนแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะได้รับฝนเต็มเต็มนะคะ นี่อันนี้จะเป็นก้านดอกฮกหลงนะคะ นี่อันนี้ก้านใบ อันนี้ดอกนะคะ ใครยังไม่เคยเห็นมาดูกันเลยค่ะ ดอกฮกหลง บอน บอนใบสีฮกหลงนะคะ ถ้าเขาโดนแดดจัดเขาจะสีสวยนะคะ นี่ อันนี้ เห็นไหมคะ ก้านดอกฮกหลงสวยๆนะคะ ปลูกบอนสีไม้ประดับไม้มงคลเสริมลาภเสริมบารมีนะคะ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะคะ เราเห็นเขาออกดอกเราก็จะมีความสุขนะคะ นี่ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะ สมปรารถนานะคะ นี่คิดสิ่งใดนะคะ สมปรารถนานะคะ เราก็เป็นบอนสีปลูกไม้มงคลไม้ประดับนะคะ เขาก็จะ สวยงามอยู่ริมระเบียงหลังห้องของเรานะคะ อันนี้เขาก็แตกกอแล้วเนาะ นี่ เราขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะ เราก็สามารถตัด หัวเขาแบ่ง แบ่งก้านแบ่งหัวเขาเป็นสี่เป็นสี่สี่หน่อแล้วเราก็สามารถ เอาไปลงดินแล้วก็รอเขางอกมาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นบอนสีแบบง่ายๆค่ะ ก้านดอกสวยๆนะคะ